โอ้ เนื้อ
งามปานหยังบัดนี้
งามขนาดพี่น้องพุ่นน่ะ ขาวจนพูนเลย โอ้ย ใส่ข้าวคั่วลงก่อน โอ้ หอมห่วยๆ บัดนี้ข้าวคั่ว หอมอีหลีวะ โอ้ ให้ว่าแฮงหอมแฮงใส่หลายบัดนี้
ใส่หลายจั่งหอมหลาย <laughs> ใส่พริก
ว่าหย่องเลยเจ้าเนี่ย โอ้ ใส่พริกลงไปพี่น้อง
อ้าว
โอ้
มันจะแซ่บคัก
โอ้ เนาะ แต่แซ่บแท้เนาะบัดนี้ คักเลย อ้าว อยู่กับยายหลอนพี่น้อง หลังครัว ยายว่าสิซอยอิหยังเนาะ เฮ็ดหยังเนาะ โอ้ย ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง
ได้ปลามาว่าสิซอยล่ะพี่น้อง
ปลาหยังเนาะนี่ ปลาคังบ่ โอ้ พี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ ปลา เบิ่ง เบิ่ง ตัดมาเลย ขอนหางมันได้เลยครับ เบิ่งเนื้อมันดู
โอ้ย เนื้องามขนาดเว้ย
โอ้ย ซอย
สวยค่ะ
ยายว่าสิซอยสู่กินว่าซั่นเนาะ มันตัวใหญ่แฮง ตัวนี้ประมาณ 20 โลได้อยู่ดอกเนาะ
ก็สิประมาณนั่นล่ะ เพราะว่ามันคือจั่งตัวใหญ่แท้เนาะ
ตัวใหญ่อยู่เด้ อันนี้แค่ส่วนหางเลยพี่น้อง ส่วนหางมัน เดี๋ยวยายเพิ่นสิหั่น ก้างมันบ่ค่อยมีเนาะ
เออ
ก้างมันบ่ค่อยมี เลยสิซอย งวดก่อนได้ปลาบึกมา จิ้มจุ่ม อุ้ย แซ่บขนาด งวดนี้ได้ปลา เป็นปลาคังเนาะ
โอ้ ตัวใหญ่แท้บัด
ปาด กินเบิดบ่ละแม่พี่ ลอยไปแล้ว
โอ้ มันตัวใหญ่แท้วะ
สูตรยายหลอนพี่น้องเบิ่งดู จะแซ่บบ่ อยู่หลังครัวเก่าบ่เนี่ย ฝนตกค่ำ <laughs> ฝนตกเขาก็เซาใหม่ๆ นี่นี่ ก่อนอื่นเขาก็ต้องแล่ก่อนครับพี่น้อง แล่มันออกก่อน แล่มันออก แล่ขา อุ้ย สามส่ำนี่ก็บ่พอแล้วแม่ เอาส่ำนี่เฟืองส่ำนี่ก่อน ซอยโลดแม่ ซอยตอนนี้เอาไว้ถ้านึ่งก็ยังได้ ตอนหมกก็ได้
เนาะ มันสิกินเบิดหลายกะดอก
พี่น้อง หลายซะเด้นี่
เฮ้ย บ่แม่นน้อยเด้นี่ โอ้ ซอย ฮอดบ่มีก้างไว้ดีคัก
ซอยตอนกินแซ่บๆ เนาะ บางๆ บ่
เออ
ตอนซอย ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ไปลวกเนาะ
เออ คั้นบักนาวซะก่อน
อ๋อ คั้นบักนาว คั้นบักนาว คั้นเอาบ่ มันก็มุ่นตั๊ว
บ่มุ่นแล้วก็ซาวๆ ซื่อๆ นั่นเนาะ ไปสิไปคั้นคักแท้ เอาเกลือใส่แล้วก็บักนาวลงไป
เขาเอิ้นซอยบ่
ซอย เขาเอิ้นแนวนี้
สูตรยายหล๋อนพี่น้อง เอาบักนาวดู
ซอย
พี่น้อง เฮาซอยแล้วเฮาก็ นี่ ซอยแล้ว อุ้ย หลายขนาดเดียวพี่น้อง พุ้นน่ะ บักหลายหนึ่งเว้ย กินเบิดบ่เลยนี่ ยังเหลืออีกเฟืองหนึ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มาพี่น้อง ใส่เกลือเลยบัดนี้ หลังจากเฮาซอยแล้ว คั้นบักนาวเด้ สิใส่บักนาว ให้มันเด้งเนาะแม่เนาะ เนื้อมันเด้ง
เออ ให้มันแข็ง
ให้มันแข็งพี่น้อง ใส่บักนาวเข้าไป นี่เนาะ ใส่บักนาวลงไป
นาวกับเกลือก็สิแข็งขึ้นเลย
แล้วก็ฟูเนาะ ตอนนี้ เออ อ้าว บัดนี้เอาน้ำฮ้อนๆ ได้มาใส่บัดนี้ น้ำซุปพี่น้อง อู้ แดดส่องขนาด ฮ้อนเด้เจ้า
โอ้ มันฮ้อนแท้
เดี๋ยวๆๆ เออ
ฮ้อนแท้ ฮ้อนมือคัก
เนื้อเฮาสิลวก ลวกจักเทื่อ
เทื่อเดียวนี่ติ
บ่ มันสิสุกบ่ล่ะ
สุกแล้วเนาะ เฮาแช่ไว้
แต่คันเฮาลวกหลายเทื่อมันก็สิเปื่อยบ่
สิมุ่น
มันสิมุ่นเลยเนาะ มันสิมุ่นแล้วพี่น้องเนาะ เนื้อมันสิบ่เด้ง อันนี้มันเด้งแล้วล่ะ เด้งๆ แข็งๆ แช่ไว้ก่อนเนาะ จักนาที
2 นาทีนี่ล่ะ บ่ประมาณหลาย
แช่ไว้ก่อนพี่น้อง ให้มันเนื้อมันสุกก่อนครับ ได้ 2 นาทีเลยพี่น้อง นี่ยังนี่
เอามาคืนน้ำให้มันสุก
เอาน้ำมาคืนมันเลยพี่น้อง
<laughs> น้ำมาคืนลงหม้อ
แดดส่องครับ
เพื่อสิเอามาก้อยบัดนี้
เอาน้ำไป ต้องเอาน้ำมาคืนนี่
เออ พอแล้วบัดนี้
เบิ่งเนื้อมันจะเป็นยังไงบัดนี้
เออ แข็งบ่
โอ้ เนื้อ
งามปานหยังบัดนี้
งามปานใดพี่น้องพุ้นน่ะ ขาวจนพูนเลย โอ้ย
สิปรุงหม้อได้บัดนี้
บัดนี้ก็ปรุงเลยบัดนี้เนาะ
เออ ปรุงแล้วก็
ก็ลาบเลยพี่น้องเอ้ย ลาบคือหยัง คือซอย ซอย
ซอย
แต่สูตรคล้ายๆ ลาบมาละ ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกเข้าไปพี่น้อง พี่น้องยายสิซอยได้บัดนี้ ใส่น้ำต้มที่เราเฮ็ดไว้นะครับ
พอส่ำนี่ฮะคือหน่อยแท้
พอบ่น้ำน้ำบ่พอบ่มา
เอาอีก น้ำมาพอ
บ่เทใส่หม้อโลดแม่
ย้านบ่ประมาณบ่ถืกเด้
อ๋อ
เฮาก็สิใส่หลายมันก็สิเจิง
โอ้ย บักหลายพี่น้อง กินเบิดบ่น้องเนาะ คนก่อน ซอยพี่น้อง ซอยปลาคัง
จะแซ่บเนาะ ขั่วลงก่อน
ใส่ข้าวคั่วลงก่อน อู้ หอมห่วยๆ บัดนี้ข้าวคั่ว หอมอีหลีวะ โอ้ ให้ว่าแฮงหอมแฮงใส่หลายบัดนี้
ใส่หลายจั่งหอมหลาย
<laughs>
ใส่พริก
ว่าหย่องเลยเจ้าเนี่ย อู้ ใส่พริกลงไปพี่น้อง
ใส่พริกแล้วก็ใส่หอมพร้อมแหละ
ใส่หอมลงไป
สิไปคนดูหลายมันก็สิมุ่นเบิด อ้าว
ใส่หอม หอมบัว หอมชีพี่น้อง แล้วก็ใบมะกรูดนะครับเด้อ มันสิหอมไปเลย ผงนัวใส่อยู่บ่ ค่อยซิมบ่
ใส่ ซิมซะก่อน เพราะว่ามันน้ำปรุงแล้วหั้นนะ
ซิมกันเลยพี่น้อง จะได้ไหม พอดี
ใส่บ่ ปรุงแต่น้ำมันพอดีแล้ว
โอ้
พอดีเลย บ่ต้องปรุงหยังเลย
โอ้ พี่น้องบ่แทบต้องใส่หยังเลยว่าซั่น โอ้
มันจะแซ่บค่ะ
โอ้ แต่แซ่บแต่เนาะบัดนี้ โอ้ย ลาบปลาคังพี่น้องบ่นะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คนนะครับ มากับยายหลอนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เรียบร้อยพี่น้อง ซอยปลาคังนะแม่เนาะ
แม่น
ซอยหรือลาบแม่
ซอย
เออ ซอย เอาสดบัดนี้แม่ สดเลย
มา มา พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน สด
สด มีผักหลายอย่างพี่น้อง เป็นยังไง
แซ่บคัก
สดคักพี่น้อง โอ้
ส้มไปลอยเลยเนาะ
แซ่บของแท้เลย ผักติ้วพี่น้อง แล้วก็มี
ย่านบ่วางบ่วงอยู่
อันนี้พร้อมเด้ อันยังก็ดอกกระเจียว ใส่พริกโดดลงไปเนี่ย มีหอดบ่เลยไหม้ บ่เลยไหม้เผาพี่น้อง ผักกาดหินเนาะ นี่ผักกาดหิน คักเนาะ ก็จะกินเลยนะ
ผักชีก็ยังมีสิ
เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งดิ อุ้ยเนาะ
เออ
มันแซ่บเลย
แซ่บคักแล้ว
เฮ็ดสวนจนพูนเต็มหม้อเลย แม่ค้ามันเอิ้นว่าปลาคัง ก็เลยปลาคังนำเพิ่น มันเย็บ มันบนผมมันใจมันคือกันบ่กับปลากดคัง นี่นะ
บ่เคยเห็นตัวใหญ่
ผู้ใดฮู้ก็ลองคอมเมนต์มาได้พี่น้อง มันคือกันบ่ ปลากดคังกับปลาคังอันเดียวกันบ่ คักเลย ก็บอกได้ไหมเอาเนี่ย โอ้ย เข้ากันเลย ติ๋วก็มีเด้ มันเป็นติ๋วแดงบ่เลยเนี่ย แม่นอยู่
ผักติ๋วแดง
บ่แม่น แม่น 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 ยอดมันอ่อนซื่อ ผักติ๋วใส่ต้มละ มันอยู่ มันผักติ๋วแดงนะ ติ๋วแดงมันสิส้มเนาะ นี่แหละ หัวขวาน
นี่ผักติ๋วขาว
อ๋อ บ่คือกันบ่
มันบ่คือกันน่ะ
ติ๋วขาว ติ๋วแดง
กินเบิ่งดู รสมันสิต่างกัน คนมันผสมฮะ
จักมันคือกันเบิด <laughs> แต่ว่าสูตรการซอยก็เดียวกันแล้วกับลาบเนาะ คือกันละ ใส่ปรุงคล้ายๆกัน
อยากเอิ้นลาบก็ได้ แต่ว่ามัน ตัวนี้มันบ่ม่วน
อ๋อ ลาบจะมันมุ่น คือลาบปลาตองมันจะมุ่นเนาะ อันนี้เขาซอย แต่ว่าหนังมันหย่ำกรุบๆดีนะ หยำ
ถ้าว่ามันเป็นตอนแนวนี้เขาสิเอิ้นซอย ถ้าลาบเขาสิเฮ็ดมนๆ ปลานี่มันก็ต้องซอยกับลาบซา ลาบซาก็ฟักบ่ให้มัน ฟักให้มันมน
ลาบซาคือแนวใดเนาะ
ฟักให้มันมนๆ เลย มันสิเป็นตอนน้อยๆ จังซี่ แล้วก็เอาน้ำลวกคือกัน
แซ่บของแท้อีหลีเว้ย
เฮาว่าสุดยอดคือใบอ่อน
<laughs> ได้ ยายว่าสุดยอดคือใบอ่อน
กัดใส่ ลาบซานั่นบ่ สิบอกวิธี ปลานี่ก็เฮ็ดฟักมันมนๆ แล้วก็ลวก ลวกแล้วมันสิมนๆ น้อยๆ ล่ะ เขาเอิ้นเอาลวกดีๆ แล้วเขาก็ปรุง ปรุงคือแบบนี้ล่ะ แต่เขาเอิ้นลาบซา ลาบแบบปลาเก็ดนั่น ลาบเป็นลาบเตี้ย เขาสิเอิ้นมันมนๆ แบบคน ดิบ ดิบ ปลาลาบเตี้ย
แต่ว่ามันบ่มีกระดูก บ่มีก้าง สูตรบ่มีก้างเลยพ่อพี่น้อง ปลาเนี่ย ดีคักเนาะ มันเฮ็ดง่าย โอ้ ซดไปซดมาสิอิ่มเลยบัดนี้ คักเลย แต่ว่าคนหลายก็บ่ดีเด้ มุ่นเด้
หมดแล้ว คันมีแต่คนกับคนมันมุ่นเบิด
ลม ต้มเย็นสวยๆ พี่น้อง สดคักเลย อิ่มเลยบัดนี้ พี่น้อง คำมันถ่ายกัน เอามันอิ่มนะ แซ่บ กินง่าย เนื้อนุ่ม เนื้อพลอยเนาะ เหมาะกับผู้เฒ่ากินเลย ถูกใจยายหล๋อนเลยพี่น้อง <laughs> คิดฮอดแต่พ่อเลยเนาะ เนี่ย เอา ก็ได้ปลาคังพี่น้อง ปลาคังมานะครับ ก็มาซอยสูตรยายหล๋อนพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ สูตรที่ยายหล๋อนเฮ็ดให้เบิ่ง กินกับผักแกล้มหลายๆ นี่ อู้ เข้าท่าเลย แต่ว่าตอนนี้กินบักพริกหลายเผ็ดแล้วพี่น้อง ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แหน่ เพื่อกำลังใจกัน และก็ฝากสนับสนุน ซัพพอร์ตพวกส้มเนื้อส้มหมูนำเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ